สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ love ทุกท่านครับแจ็คไรเดอร์กลับมาพร้อมกับช่วงเวลาของความขำและความฮากับคลิปต่างๆ จากทั่วทุกโลกที่บรรจงสรรสร้าง และนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำในรายการคลิปไม่ลับฉบับฮาของเรานั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนเลย เวลาดีๆ แบบนี้สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เตรียมขำและเตรียมฮากันให้เต็มที่กับพวกเราและทีมงานความฮาของพวกเรา และชุดแรกที่ทีมงานความฮาไปจัดสร้างมา คุณผู้ชมครับบอกได้คำเดียวครับว่าเข้ากับอากาศของบ้านเราตอนนี้จริงๆ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ร้อนจัดๆแต่บางวันก็มีฝนตก แต่เชื่อเหลือเกินครับว่ามันทำให้อารมณ์ของคนนั้นอาจจะร้อนตามไปได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่โดนพิษของความร้อนจากโลกใบนี้ เข้าให้กับตัวจังๆบอกได้คำเดียวครับว่ากลับมา กลับมาที่บ้าน เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำนั่งดูคลิปไม่ลับฉบับฮาให้สบายใจ เพราะว่าคลิปชุดแรกมีคนอีกหลายคนครับที่อยากจะบอกว่าโลกมันร้อน <laughs> ไปดูกันดีกว่าครับว่า เวลาที่อารมณ์มันร้อน โลกมันร้อน มันจะเป็นยังไง ไปดูน่ากลัวเหลือเกิน จำไว้นะครับว่าจะต้องกินอาหารต่อหน้าสัตว์เลี้ยงอย่างเจ้าแมว อย่าดูดนิ้วโชว์เพราะว่าแมวมันก็หิวเป็นเหมือนกัน ดูครับมันอารมณ์เสีย โชว์ได้ไหมจัดให้ นอกจากนี้การกินอาหารโชว์แมวเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะมันก็อยากกินเหมือนกัน แต่เด็กบางคนหนักกว่าครับ โอ้โหลานกว้างที่มีขี้สัตว์อยู่ โอ้โหตกไปแล้วหยิบขึ้นมากินว้าย ไม่ไหวจะเคลียร์น้องเขากินเจ้าพวกนี้ เหม็นน่ะ และสัตว์บางตัวมันก็ฉลาดนะโหมันรู้ว่ามีอาหารซ่อนอยู่ในพุงดูครับ แล้วมันก็อารมณ์เสียและจู่โจมเราอุ้ยดีนะครับน้องครับไม่ไหวแล้ว และเมื่อถูกสัตว์จู่โจมมากๆ บางทีคนเราก็ต้องมีการปฏิกิริยาตอบโต้ วิชนะที่เด็ก
อุ้ยแต่ฉันตอบโต้ไม่ไหวแล้วค่ะ ดูสินะ มันเล่นตามกันมาเป็นฝูงขนาดนี้เฮ้ยจะต้องคอยคอยให้มันค่ะ เฮ้ยแต่มันไม่ไหวแล้วค่ะเฮ้ยมันถึกค่ะอาจารย์มีลวนลามก้นฉันด้วยวายไปไปไปอย่างนี้นะเฮ้ย
แต่บางครั้งคนหมู่มากก็แพ้แม้กระทั่งสัตว์ตัวเดียวว้าดูครับอยู่กันทั้งสี่คนโอ้ยวงแตกแล้วครับงานนี้ไปดีกว่าครับเห็นนะอุ้ยหัวทิ่มเลย และบางทีคนเราก็ไปอยู่กลางสมรภูมิของสัตว์โดยไม่ได้ตั้งตัว เลยควิ กันแล้ว และขึ้นชื่อว่าสัตว์ชอบขวิดต้องนึกถึงเจ้าตัวนี้วัวกระทิงโอ้โหดูครับมันขวิดกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวครับ ส่วนคนนี้เฮ้ยขวิดจนเป็ดโผล่แล้วว้าย เออเป็ดน้อยน่ารัก เอากันยังดีใจอีก ส่วนคลิปนี้ดูให้ดีครับชายคนนี้กับวัวกระทิงตัวดำตัวนี้โอ้ยมันมาแล้ว โอ้โหเขาโดดสูงจริงๆให้ผมว่าไม่ได้เจ็บจากวัวกระทิงแต่เจ็บจากการโดดนี่แหละครับ และเมื่อมันอารมณ์เสียไม่ว่าจะคนหรือมอเตอร์ไซค์มันก็ขวิดไม่เอียง ขวิดทำไมเนี่ยมอเตอร์ไซค์พังหมดแล้ว ดูอาการของแต่ละตัวเรียกว่าร้อนมากๆเลยทีเดียวนะครับเล่นวิ่งขวิดวิ่งไล่ชนกันขนาดนั้นแต่คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บอกได้คำเดียวครับว่าไม่ต้องตกใจเพราะบางครั้งมันก็เกิดจากอาการหงุดหงิดของมันเล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่เรามีวิธีทางออกให้กับมันรับรองว่าอาการแบบนี้จะหายเป็นปลิดทิ้งและหนึ่งวิธีการง่ายๆจากไรเดอร์แนะนำคุณผู้ชมที่อาจมีสัตว์เลี้ยงที่มีพฤติกรรมแปลกๆและหงุดหงิดเป็นประจำ ลองพาพวกมันไปอาบน้ำดูสิครับโอ้ยความเย็นฉ่ำจากน้ำเนี่ยเชื่อเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับว่าจะช่วยดูแลและปกป้องมันให้หายหงุดหงิดได้ง่าย แต่คุณผู้ชมครับขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้การเล่นน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะทำให้สัตว์เนี่ยคลายหงุดหงิดได้อย่างเดียวบางทีมันต้องแลกมาด้วยความเจ็บตัวแบบเล็กๆน้อยๆ ไปดูกันดีกว่าครับว่าพวกมันจะเจ็บตัวและฉ่ำกันขนาดไหนไปเลย
หลายคนสงสัยว่าทำไมเล่นน้ำแล้วเจ็บตัวดูขาเจ็บ นี่เลยกะระยะน้ำผิด มันจะเจ็บอย่างนี้สิครับ นี่ก็กะระยะเหมือนกันโยนหัวไปทางโน้น แต่ตัวเองหล่นอยู่แถวนี้ หนึ่งสอง ไม่ใช่แค่ตอนโดดน้ำแต่ขณะว่ายน้ำอยู่ก็เจ็บตัวได้ ถ้าไม่เชื่อลองฟังเสียงของความเจ็บปวด ถ้าจะเล่นน้ำให้ปลอดภัยมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยดีกว่า ผู้ใหญ่จะได้เจ็บแทน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งคนลำบากไม่ได้อยู่ในน้ำแต่คนช่วยนี่สิ เออดูมัน ช่วยตัวเองยังจะไม่รอด บางคนนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะลงน้ำหรอกครับ ไอ้บ้า เล่นแบบนี้ มันก็ตกใจเลย อันนี้ก็มัวแต่ถ่ายเพลิน เอาส่งแขก เอ้ยเอ้ย ดูแขนไว้ เออกล้องยังไม่พัง แม่หวงของจริง
ไม่เอาค่ะ ไม่ลงเดี๋ยวเปียก มันเปียกไม่เอาไม่ลง นี่ไงถีบซะเลย แล้วลงตาม
บางคนนี่ก็ลงน้ำธรรมดาไม่เป็น มันต้องมีอุปกรณ์เสริม อ่ะ
Giant plastic shoes.
แล้วดูพี่ โดดลงไปธรรมดาก็ได้
แม่คะเอาน้ำเยอะๆ จะได้ลื่นๆ
Attempt on the fastest
โอเค
ลื่น มันลื่นแรงไปไหมน้อง นี่ก็ลื่นมาอย่างแรง แล้วสไตร์ เฮ้ยไอ้บ้าไม่ใช่โบลิ่ง ซับก็เต็มหลัง เอาเฮ้ยเฮ้ยผิดทางแล้วเจ๊มันเอาไว้ลื่นลงเฮ้ย สมน้ำหน้า เอาจะเล่นกันกี่คนช่วยถามใจพี่มังกรด้วย เล่นซ้อนสามอย่างนี้ พี่มังกรเขาไม่สู้ หงายท้องเจ็บ แต่เจ๊คนนี้มาแค่คนเดียว เรือก็ยังเอาไม่อยู่ เพราะอะไร ดูรูปร่างแกซะก่อน ไม่ไหวจริง และการลงน้ำที่เจ็บสุดๆ มันอยู่ตรงนี้ ถึงกับจมหาย เฮ้ย ไม่โผล่มาอีก
มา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 คุณผู้ชมครับบอกได้คำเดียวครับว่าถ้าเล่นน้ำกันได้ฉ่ำขนาดนี้ บางครั้งต้องมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันบ้าง ก็คงจะต้องไม่ถือสากันนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าโลกของเรามันร้อน หาอะไรเย็นๆฉ่ำๆทำมันก็ดีใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูคลิปชุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เป็นเรื่องราวของความพยายามครับคุณผู้ชมครับ แต่ในหลายๆครั้งแจ็คไรเดอร์ก็ขอเตือนว่าเฮ้ยถ้ามันยากนะก็ อย่าไปทำมันเลย อย่าไปพยายามมันเลย มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น รังแต่จะทำให้เรานั้นเจ็บตัวมากขึ้น ไม่ต้องห่วงครับ บาร์นี่ผมโหมมาตั้งแต่เด็ก ขอโชว์หน่อย เออลืมไปว่าตั้งแต่เด็กโตขนาดนี้มันจะรับน้ำหนักเราไหวเหรอ การที่เป็นสุดยอดนักยกน้ำหนักต้องยกได้หลายท่า อย่างเช่นท่านี้ โอ้ย หนักรับไม่ไหวเฮ้ยปวดคอเลย ส่วนเจ๊คนนี้แกเป็นนักโบลิ่งลืมลูก ลูกตามมาที่หลังซะงั้นน่ะ ส่วนนักมวยปล้ำบางคนก็คิดว่าอยากจะทำผลงานให้เข้าตากรรมการสักหน่อย เออเจ๊ ไม่ได้เข้าตาอย่างเดียว เข้าซอกคอกรรมการเลยนะครับน่ะโอ้โห และเวลาจะโกงอย่านึกนะว่าคนอื่นไม่เห็นเฮ้ยโกมันใหญ่ไปอะครับ
เข้ามาหน่อยเฮ้ยยังใหญ่ไปอีกหน่อยเลื่อนเข้ามาโอ้ยมั่นใจขึ้นเยอะ แล้วมาดูกรณีของนักกีฬาที่ไม่มีความมั่นใจ ส่วนบางคนก็มั่นใจจนเกินไปเออดูครับเฮียคนที่ตามมาเนี่ยครับแม่อยากจะโชว์เด็กๆเด็กๆเยอะขอโชว์ท่าแปลกๆสักท่าหนึ่งเถอะเฮ้ยเจ้า โอ้ยหลังหักครับงานนี้ ส่วนน้องคนนี้โอ้โหแค่ทรงตัวยังยากเลยครับมาแล้วจะกระโดดทำไม ทรงตัวดีก่อนไหมน้อง และนี่คืออนาคตนักฟุตบอลหญิงทีมชาติอังกฤษเฮ้ยโอ้วิ่งมาไกลไปหน่อยครับ วิ่งมาจนขาล้าขาอ่อนเลย เคยเห็นแต่การเล่นลิงชิงบอลโอ้ยแต่ที่นี่เขาเล่นหมาชิงบอลครับมาเอาเจ้า เด็กครับมามีหลอกหมาด้วยเฮ้ยหลอกมาแล้วตกไปโอ้โหตกไปที่หน้าน้องก็ไปครับโอ้โห น้องเขาเจ็บแต่ดูครับเจ้าสุนัขไม่ได้สนใจเลย การจะเป็นศูนย์หน้าที่ดีต้องยิงให้เข้าเป้า โอ้ยอันนี้ดีมากครับเข้าเป้าเต็มเต็ม จูบงานนี้ และเมื่อคุณได้เจ้าสาวเป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติคุณก็มักจะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้โอ้แม่นมากเลยทีเดียว แล้วมาดูลีลาอ้วนผิวจอมปลิดชีวิตเพื่อน โอ้โห เร็วมากเลยทีเดียวแม่มียกบอลหนี และปลิดชีวิตเพื่อน เต็มหน้าเลย ส่วนนี้ก็เป็นนักฟุตบอลจอมปลิดชีวิตแต่งานนี้ไม่ได้ปลิดชีวิตเพื่อนแต่ปลิดชีวิตตัวเอง ดูกันเต็มๆอีกที ช็อตนี้แม่นมากเลยตัวเอง ลีลาของคนก็ว่าไม่ธรรมดาแล้วแต่คุณผู้ชมครับแม่เรามาดูลีลาของม้ากันบ้างดีกว่าโอ้ยม้าเล่นบอล บอลเล่นม้าโอ้ยงง ม้าเล่นบอลและยิงเข้าประตูไปแล้ว
ก็บอกแล้วคุณผู้ชมครับว่าบางเรื่องเนี่ยมันไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้เอ้ย แต่คิดไปคิดมาก็ดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับพวกเขาเนี่ยมีความพยายามถึงแม้ว่าพวกเขาจะเจ็บตัวแต่พวกเราก็ยินดีค่ะ คุณผู้ชมครับถ้าให้กันพอแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาห้าห้าห้ากันต่อแบบเต็มเหนียวดีกว่านะครับยังมีคลิปขำๆอีกมากมายที่รอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้าเดี๋ยวจำไรเดอร์กลับมาแป๊บเดียวคลิปไม่ล็อกฉบับห้า เดี๋ยวมาครับ โอ้ยมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้ย โงานนี้ต้องบอกว่าเจ็บปวดจริงๆครับ ปกติเนี่ยพอเปิดเบรกก็มาเนี่ยนะครับแจ็คไรเดอร์จะแวบกลับมา แต่ว่างานนี้ไม่ไหวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ หลายคนก็คงจะสงสัยว่าแจ็คไรเดอร์ไปทำอะไรมา ถึงได้ลากสังขารตัวเองเข้าฉากมาขนาดนี้ บอกได้คำเดียวครับว่าแจ็คไรเดอร์ไป ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย นะครับผมไม่ได้ ไอ พี แอล ทำหน้าอะไรอย่างนั้นนะครับ ดี ไอ วาย หมายถึง do it yourself ทำตัวเองล้วนๆเลยทีเดียวครับ แหมก็ช่วงนี้กระแส ดี ไอ วาย มาแรงครับ คุณผู้ชมครับแจ็คไรเดอร์ก็ขอลองสักนิดหนึ่งโอ้โหแต่ไม่คิดว่ามันจะปวดร้าวจิตใจขนาดนี้ คุณผู้ชมครับ งานนี้บอกได้คำเดียวว่าใครเจอพี่เบิร์ดที่ไหนตามพี่เบิร์ดจริงครับ พี่เบิร์ดครับปวดครับพี่เบิร์ดก็บอกว่าซ่อมได้ ตามกลับมาให้ทีเออว่าแต่พี่เบิร์ดนี่เป็นช่างเย็บผ้าแต่เมื่อไหร่ฮะทำไมพี่เบิร์ดซ่อมได้ ไปดูกันดีกว่าครับ ว่าอะไรบ้างที่ต้องให้พี่เบิร์ดซ่อมเมื่อ เออพี่เบิร์ดเป็นเป็นช่างเย็บผ้าซ่อมได้ นี่ชอบจริงๆเลยโมบายอุ้ยน้องมาอุ้ยมาไอ้อุ้ยล้มเอาจุ๊บอุ้ยโมบายลวกด้วยจะมีใครเห็นไหมเนี่ยว่าเราทำเสียเนี่ย ฮึบจะฮึบโอ้โหไม่ยืนได้แล้วเอาลองส่งตัวขึ้นมาอีกทีแล้วฮึบจะฮึบว้ายโอ้พังคามือเลย งานนี้เรียกพี่เบิร์ดมาซ่อมด่วน ส่วนคลิปนี้ก็เสียครับโอ้โหนอกจากของจะเสียแล้วโอ้ยยังเสียหลักอีกด้วยครับ ส่วนงานนี้ก็เสียเหมือนกัน เสียทั้งลมเสียทั้งของกินโอ้ยลมแรงเหลือเกิน ส่วนงานนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกพี่เบิร์ดหรือเรียกนักดับเพลิงมาซ่อมดีแต่ที่รู้ๆโอ้ยน้ำกระจายขนาดนี้ไฟจะดับไหม สองคนนี้ก็ชื่อพี่ห้อยกับน้องโหนครับ ดูครับกำลังสร้างสะพานแต่โอ้ยสะพานหักครับน้องโหนตกลงไปแล้วแต่พี่ห้อยยังห้อยตกแต่งอยู่เลยเฮ้ย และหลายครั้งที่การก่อสร้างมีความล่าช้าและนี่คือคำตอบว่าทำไมถึงช้า ปูนหกหมดแบบนี้จะทำได้ยังไง
พ่อครับผมตอกมาตั้งแต่เช้าแล้วหินยังไม่แตกสักทีเฮ้ยเบื่อมองกล้องดีกว่า
เออผมเป็นช่างที่มีความชำนาญงานมากโดยเฉพาะการไสไม้
โดยเฉพาะ
ไม้ไปไหนเนี่ยเฮ้ย คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเรียกไม้พวกนี้ว่าไม้อัด ดูสิครับ
โอ้ ไม้มันตัด ตัดช่างฉันน่วมเลยครับ ช่างแบกไปแล้วตัวโอ้ยดูครับ อัดช่างเราจะน่วมเลยครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ช่างทุกคนคงทราบดีว่ามีไว้วัดว่าอุปกรณ์ที่เราติดตั้งนั้นขนานกับพื้นแค่ไหน โอ้ช่างคนนี้ติดตั้งมาตั้งแต่เช้าโอ้ยใช่เฮ้ยเป็นอย่างนี้สงสัยมีเล็งมาตั้งแต่เช้าโอ้ยทำใหม่หมด
ฉันว่ารางระบายน้ำฝน นี่มันก็แน่นหนาดีอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่ฉันว่ามันไม่แน่นหนาก็คือ
Here's a great
บันไดของฉันนี่แหละเออ
การยกย้ายทีวีต้องมีความระมัดระวังและมีความตั้งใจเออค่อยๆยกไว้สะดุดอุ้ย พี่น้ำเงินจะวิ่งไปไหนล่ะครับนั่น คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าช่างคนนี้กำลังทำแผงวงจรเพื่ออะไร
นี่คือ
แผงวงจรที่สามารถปิดไฟอัตโนมัติ มันระเบิด ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่ความสนใจในด้านงานช่าง พี่แมวของเราก็สนใจ แต่ดูเหมือนปวดนะครับ โอ้ยน่ารักน่าดู ก็อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับชีวิตคนโสดอย่างเรานี่นะครับพอมีครอบครัวก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีของบ้านครับพอมีปัญหาไอ้นู่นตกไอ้นี่แตกไอ้นู่นเสียเราก็ต้องเป็นพ่อซ่อมให้ ต้องกลายเป็นพี่เบิร์ดซ่อมได้ทุกครั้งแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าซ่อมแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ารู้แต่ว่าเฮ้ยซ่อมได้ งานนี้ครับต้องบอกได้คำเดียวครับว่าอย่าทำของเจ๊งพวกพ่อบ้านของเราจะได้สบายใจครับและมีอีกอย่างหนึ่งครับที่พวกพ่อบ้านของเรานั้นเต็มใจจริงก็คือการแต่งงานนั่นเองเออหลายคนใฝ่ฝันว่าอยากจะก้าวผ่านชีวิตโสดมาแต่งงานอย่างมีความสุขแต่คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกครับชีวิตมันไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบบางครั้งอาจจะต้องมีเจ็บมีเศร้าและมีหงอยกันบ้างเป็นธรรมดาแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าพวกเจ้าบ่าวที่เขามีอาการแบบนี้เขาโดนอะไรมาโอ้ยแจ็คไรเดอร์มีภาพมาให้ดูครับโดนกันมาเต็มๆอุ้ยจนบางคนตะโกนว่าเอาชีวิตโสดฉันคืนมา
บางคนก็หวงชีวิตโสดเพราะไม่อยากโดนคลุมถุงชน
Left and wonders
แถมยังเป็นถุงแบบนี้ซะ ด้วย
whether she's made the right choice.
ใครจะไปอยาก ส่วนพี่คนนี้เบี้ยวงานแต่งเพราะแกหวงสินสอด
For a quick rifle through the bridesmaids.
นะ มีการมาจิกคืนจากญาติเจ้าสาว ทำไปได้ นี่ก็แต่งไปแล้วโดนกดขี่เป็นวัวเป็นควาย ใครมันจะไปทนได้ ลุกขึ้นสู้ มันห่วงเมียซะด้วย บางคู่ก็ไม่อยากแต่งเพราะไม่อยากเจอเรื่องหวือหวา
And I'm talking about the stage,
นี่ฮะ
not the balloon.
ไม่ใช่บอลลูนแต่เป็นเวที แล้วถ้าถึงบอลลูนจะหวือหวาขนาดไหนเนี่ย
อ๋อที่รักไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่จับไว้ให้โอ้โห
นี่ไม่อยากแต่งถึงขนาดจับเมียฟาดวงกบเลยทีเดียว ในงานแต่งงานมักจะมีคนที่โดนมอบโชคอยู่เสมอ นะ โชคชิ้นใหญ่ซะด้วย ตัวอย่างกับช้าง สิ่งหนึ่งที่คนโสดไม่เข้าใจก็คือทำไมเค้กแต่งงานมันต้องสูงขนาดนี้ด้วย อืม แล้วจะได้แต่งไหมเนี่ยวันนี้ บางครั้งคนก่อเรื่องก็ไม่ใช่เจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวแต่มันมีมือมืดมาสร้างสถานการณ์ ผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าเนี่ย ระเบิดอย่างกับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ระเบิดตาย นี่ก็พวกมาป่วนเหมือนกันแถมยังป่วนแบบเกกระจาดซะด้วย เละ คู่นี้เหมือนจะรักกันดีแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเจ้าบ่าวแกดันใฝ่สูงไปหน่อย เตี้ยๆก็ได้พี่ ส่วนสาวๆที่ครองตัวเป็นโสดก็เพราะว่ากลัวขนหน้าแข้ง เฮ้ยโอ้โหผวายังกะเจอผี นี่ครับการจะหาผู้ชายสักคนที่ฝากชีวิตไว้ด้วยได้ มันยากเย็นเหลือเกิน ลงตกนะงูเนี่ย เคยได้ยินแต่คำว่าเจ้าสาวที่กลัวฝน นี่แต่เจ้าสาวคนนี้คงกลัวม้าไปอีกนาน เจอตกม้าตายวันแต่ง บางคนนี่ก็ทนเห็นเขามีความสุขกันไม่ได้และในกรณีนี้ก็คือตากล้อง มือไม้อ่อนแฟนเก่าเขาหรือไงฮะ ในวันสำคัญสำคัญแบบนี้กองเชียร์อย่างเรามันก็ได้แต่แสดงความยินดีส่วนเรื่องโกโก้กังกังให้เป็นหน้าที่ของเจ้าบ่าว ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร
Usually leave your new wife alone in the back seat.
สัก พักเพิ่งรู้ตัวว่านั่งผิดที่เออ เจ้าสาวนั่งเบาะหลังเจ้าบ่าว ขึ้นไปนั่งข้างคนขับซะงั้น ชิวเหลือเกินมึนความสุขหรือไงพี่
โอ้โห งานนี้บอกได้คำเดียวว่าถ้าใครกำลังจะแต่งงานแล้วก็ดูคลิปนี้แล้วเสียวสันหลังว้าว ว้าวกันเลยทีเดียว คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ไม่ได้เสียวสันหลังธรรมดาเมื่อกี้ไฟลุกครับ เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมครับว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ขำๆฮาแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเมื่อไหร่ถ่ายครับเป็นคลิปความยาวไม่เกินห้านาทีแล้วก็รีบอัพโหลดมาให้พวกเราออกอากาศเลยนะครับที่ เฮฮา ดอท ทรูวิชั่นทีวี ดอท คอม นี่นะครับง่ายๆแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมครับอาจจะปั้นตัวเองให้เป็นนักล่าหามืออาชีพแบบพวกเราก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของแจ็คไรเดอร์แล้วนะครับผมใครอยากติดตามรายการดีๆแบบนี้เปิด เฮฮา Channel True Vision ช่อง หกสิบหก ทุกวันพุธถึงวันศุกร์ครับตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงสามทุ่มนั่นเองครับสวัสดีครับแจ็คไรเดอร์ต้องไปก่อนจริงๆแล้วล่ะครับเพราะว่าเสียวสันหลังว้าวว้าวว้าวไปลุกอีกแล้วไปก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับไปหาน้ำดับไฟหาตรีสว่างไปแล้ว ไปมา